มากับหมองัวครับผมนี่ครับผม
มันยังสวนนั่นน่ะกะ
มันอาการงัวครับงัวมันเป็นยัง มันบลุกมันบลุก อ๋อเจ็บขา
เจ้า
อ๋อเจ็บขาเจ็บขา
ตีแม่ตีมันโบกอ่ะ
อ๋อมันเหยียบยังวะ
ไปไหนเด้อ ลุกลุกลุก
อืม
เจ้ามึงหันคนนี้มึงหักกลัวมองเรากลัวอย่างเขาดิ
<laughs>
เดี๋ยวสักหน่อย มันนั่นแต่เจ้ามันโดดเนาะ
เออน่ะมันโดดอ่ะ
เป็นยังเขามันอุ้มเป็นยังเดี๋ยวหูมันก็ดีละ
ฮะ ฮะฮะฮะ
เป็นแผลก็
บ่เป็นนะป่าพอละ
มันสะแม่งมันสะแม่ง
อัน
มันสะแม่งได้มันต้องไปฉีด เดี๋ยวหูมันก็ดีอะ
อัน
แต่ถ้ามัน
โอ้มันเตียว
2 วันมันบ่ดีเดี๋ยวก็ว่ากัน
เจ้าจะโทรป่าโทรหาเนาะ
2 วัน
อ๋อเจ็บขา
มันกระโดดแต่เจ้ามันกระโดดเจ้าฉีดยา
อ๋อ
ฉีดวัคซีนมัน
เจ้าโทรหาอันโทรหาบอกหมอหลานนะบ้านแล้วให้มาสีอีหรอก็หมออันหมอมาสีก็โทรเบอร์คนลอยหรอเออพอดีโทรหาหมอ
อ๋อ
แต่อย่างมันโมอีนไปนะเดี๋ยวมันผูกมันนี่มันก็เหมือนเขาสะแม่งนะกะ
ตามโทร เอออัน
มัน
ป่าโค้ง
ตัวนี้แต่เจ้ามันวิทย์เข้าใส่ไหม
เออมันวิด ใส่ไม้ฮะน่ะ
อืมกระโดด
มันกระโดด
กระโดด ไปยังไปยัง
กระโดดใส่ไม้กินเลยเก็บขาธรรมดาขาแพง นี่ครับ ว่าทางเหนือครับผม แหม จะคว่ำครับบึงเรา
สวยได้ตัวนี้งาม
งามครับงาม
งามไหน
นี่ปานี่กับท่านได้สวนเข้า <laughs> มาสวนเข้าเลยปล่อยเลย
สวนข้อก็ยังใส่ดังเหรอ
ไส้ดังครับ
ทางเหนือ ทางเหนือเรียก
สนสะพาย
ไม่ใช่แตงใสดัง
แทงไสดังอ๋อตั้งเหนือแทงไสดังครับผม <laughs> มาผมวันนี้กับ หมอมา ลุยฉีดวัคซีนครับผม ป้องกันโรค
ปากและเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยของ งัวครับผม เพราะช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ผมกลับมาวิธีการเตรียมยานะครับ นี่ก็ฉีดวัคซีนนะครับ นี่หมอ เป็นหมอประจำนะครับแถวนี้ เราก็เลยมาถึงหม่องจุดฉีดแล้วครับ จับงัวไว้ครับผม คนดูแลกำลังจับงัวอยู่ครับอันนี้ครับเตรียมยาครับผม นี่จะเป็นวัคซีน เป็นนะครับ เป็น ผสม ผมแป๊บเดียวครับผมผสมโดนไม่ได้
สิให้หมอเว้าภาษาหยังมัน
หมอว่าภาษาไหนก็ได้ครับผมเหนือก็ได้เหนือดีครับ มันอยู่ทางเหนือก็ผมบอกว่าถนัดผมเลยบ่ค่อยบอก <laughs> ตามติดชีวิตหมอครับผม ชีวิตหมอสัตว์ ทุกอย่างครับผม สัตว์ ฉีดวัคซีนพวกแมวพวกหมาในมัด จับตรงจับตอน
ทุกอย่าง
ยังครับผมไปตามเลยครับผม ตามเลยตามเลย ปักขีดหมอแดงครับไม่ครับผมโอ้โห อันนี้ก็เป็นของ ชาวบ้านครับผม ฉีดวัคซีน กัน ปากเปื่อยตีนเปื่อยครับ ครับผม นะฮะ หลอนกันครับหลอนกัน นี่ครับวิธีเขาที่กัน นี่ เห็นเสียใจกันครับ <laughs> อันดับแรก
มาตั้งแต่บอก ในนอนดีแหละ เดี๋ยวนะ มัดเอาเนาะเดี๋ยวนี่มันก็มัดเอาไปเลย วันที่ว่า วันที่เจ้า
มันยังมันท่านนิ่งครับผม ขอเวลาแป๊บนึงครับผม
สองตัวนี่ผลงานที่ผสมลงมานี่
ผสมเทียมนะครับนี่ครับนี่ไงรับผสมเทียมนะครับรับผสมเทียม
ตอนนี้ในต้องสามตัวนี่ก็ต้องกับหมอผสม
อ๋อ อันนี้คือหมอแดงดูแลตั้งแต่ ผสมเทียมเลยมั้งครับ
ครับผม
ผสมเทียมผสมยัง
ผสม
คือครบวงจรเล่นบ่
ครับผม
ครบวงจรถ้าสายทางเหนือนะครับสามารถติดต่อ เขามาได้ครับถ้าผู้ใดมีงัวอยากผสมเทียมนะครับ มีให้เบิ่งผลงานครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ่งผลงานให้เบิ่ง
กำเนิดละ กำไม่เดียว กำไม่เดียวใดละ
เนี่ย
มันจะเอาวันอันนี้ครับ เอาวันเสาร์ เอาเจ็บวันเสาร์ เดี๋ยวจะที่สองตัวนั่นไง
ฉีดสองตัวครับวันนี้ เรานี่ฉีดสองตัวครับ
สามตัวแม่ใหญ่นะมันท้อง
อ๋อสามตัวสามตัวไม่ใช่ท้องครับท้องสามตัวเลย คือผสมเทียมครับหมอแดง
ฮะ
ผสมเทียมมันวะ
ผสมเทียมทั้งนั้นเลย
ผสมเทียมทั้งนั้นเลยหมอแดงเป็นคนผสมเอง
ครับผม ตัวดำๆน้ำเชื้อกลมน้ำเชื้อแองกัส
อ๋ออังกัดครับผม
นั่นเนาะ
เสืออังกัด
ตัวนี้เป็นบาร์มันแดง
นี่บามันแดงผสม ออกง่ามครับผม นะครับผม ฉีดเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ วัคซีนก็อันตรายอย่างน้อย อันตรายครับผม เบิ่งแล้วจังหวะมันดีดจังหวะมันนั่นครับ ฉีดยาง่วงนี่ต้องเร็วครับผม <laughs> แล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งครับผม ตามตัวสองครับ
ขอบ เข้ามา
อันนี้ก็
อันนี้ก็ผลงาน
ผลงานหมอแดงอีกแล้วครับ
ใช่ครับที่เกิดน้อยๆเหมือนกัน
อ๋อเกิดนิดหน่อยกับแม่นนะครับผม ชื่อหมอแดงแถวนี้หมอแดงจัดการเหมือนครับเลย
ครับนี่มัน หมู่10บ้านป่าป่วย
อันนี้
ตำบลศรีบัวบาน
อยืดไทยก่อนครับ
ไหน
อันนี้ยืดไทยก่อนครับตัวนี้
ตอนนี้อยู่ บ้านป่าป่วย
ป่าป่วย
หมู่
หมู่ 10ตำบลศรีบัวบานครับผม
10ตำบลศรีบัวบาน
โอ้ นะครับผม นี่ของง่วงครับผม นี่ครับเราจะฉีดวัคซีนครับผม นี่ฮะ เห็นมันตายใจกันครับ อ๋อ โอ้ ประโยชน์ครับผม
ระวังส่ง
ไว้เอาดีๆเอ้ย เอายังดอก ครับเรียบร้อยครับผมตัวสองเรียบร้อยครับผม <laughs> บริเหตุยังดอกฉีดวัคซีนครับผมฉีดวัคซีนซื้อ จังสิบ่ได้ป่วยบ่ได้ไข้ตัว เฮ้ยสิดื้อยัง มาครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมสองตัว พวกนี้จะเป็น พ่อแม่นะครับกำลังท้องครับก็เลยบ่ได้ฉีดครับผมคือมันเป็นอันตรายต่อลูกในท้องครับผม อันนี้จะเป็นพันธุ์ยังครับตา แองกัสครับแองกัสโอ้ สีดำสวยครับผม สไตล์เวอร์ชนเลยครับเนี่ย <laughs> เวอร์ชนภาคใต้นะครับ อันนี้สายทางเหนือครับผมโอ้สวยๆครับผม ครับผมสวัสดีครับผมเจ้าของฟาร์มนะครับ
เอายูทูบมา
<laughs> อ๋อเจ้าของฟาร์ม
ของฟาร์มเนี่ยครับ
นี่ครับทุกมื้อนี้ก็ใส่ บริการจากหมอแดงดูอยู่ไหมครับ
โอ้ตลอดเลย
ตลอดเนาะช่วงนี้มันหนาฝนเนาะเอาหนาฝนก็ต้องใส่บริการจาก
หัวเกิดการอย่างกาเห็น
ครับผมจังไดก็
เด็กๆก็คืนยังมาอยู่ลูก
ครับผมจังไดก็ติดตามกันครับตอนนี้พวกง้อขวดง้อยังก็ดีนำติดตามชีวิตหมอแดงนะครับตอนนี้ครับผม
<laughs> แล้วก็เจอยังมาตัวยัง
กำลังเริ่มทำใหม่
กำลังฟ้ากัน
กำลังเริ่มเปิดครับผมฝากได้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
เออ
เริ่มช่องผมอิสานเมืองเหนือครับผม
อีสานเหนืออีก
ครับผม ตัวนี้ก็ว่าติดตามชีวิตหมูแดงอันนี้ก็เป็นอาหารเสริมครับผมของงัวครับผม
อาหารเสริม
คือกล้วยสุกกล้วยเน่า
กล้วย กล้วยไอ้เขาทำกล้วยอบแห้ง
กับบ่เน่าครับกล้วย อบแห้งนะครับพวกเศษเหลือพวกเปลือกพวกอย่างนี้
เออ
นี่ดีครับผมกินแล้วอ้วนครับงัวนี่ มึงเห็นรถนี่โตงาม
อันนี้ผสมห้ำผมมากิน
ครับผม ครับผมจะได้กันเดี๋ยวติดตามไปฉีดวัคซีนกันครับครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผมก็ว่าอีก เล่าหนึ่งเลยครับผม อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งแล้ว อะไรครับผม ตามของพื้นที่ครับผมติดตามชีวิตครับผม โอ้ตลกตัวเลขหน่อยครับผมขีเปอร์ครับผม <laughs> ขีต้มนะครับตั้งเละครับผม หนาฝนกันที่แล้วครับ โอ้ <laughs> นี่ครับตั้งเขากันตั้มบากหน่อย หนาฝนเพราะว่าเขากัน ได้มาดีฉีดวัคซีน ป้องกัน โรคมือเท้าปากเปื่อยครับผมของงัวมันเกิดแล้วมันก็เกิดความเสียหายครับผม จะหายไหล
ตัวไหนของตัวมัน เอาแล้วมูโน่นี่เราซีแล้วล่ะ
ครับผม
ไม่
เดี๋ยวแล้วมูโน่นี่ฉีดหมดหรือยัง
ยังเลย
ฉีดเลยกัน ฮะฉีดอะไรกันไม่ปีในเสื้อ
โอ้ครับโอ้โห
ปี
นี่โตงามครับอยู่นี่นี่
อันเอาตัวไหนเนี่ย
ไหน
เพราะว่าตัวไหน สีคอ
นั่นฉีดหมดเลย
สีคอเนี่ย
อ๋อได้ไงแล้วมูไหนมันต้องได้ฉีดหมดอ่ะ
โอ้
อันนี้มัน กัน
มันเริ่มไม่ได้
เอาตัวไหนแต่ตอนนั้นเนี่ยมันกำลังได้
กี่เดือน
คอกนี่ก็มีประมาณ7 โตครับผม
แล้ว แม่นี่มี
8โตอยู่ในท้อง
เออเนี่ย
เป็น10นะครับอยู่ในตัวอยู่ในท้องผมลงกันนะมีแต่โตงามครับนี่ โตงามเลย
คนนี้คนอยู่หนองหลุมนะ
ครับผมสวัสดีครับ
บ้านหนองหลุมนะแต่ว่าคนมา
อ๋ออยู่บ้านน้องหนุ่ม
ได้แฟนเนี่ย
อ๋อครับผม
บ้านเดียวกันแหละ
ครับผม ผมก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ
ครับ
ครับ
ยูทูบคนอยู่หนองหลุมมันบ้านเดียวเนาะ
นั่นเดี๋ยว เอาไปคุยอะไรดี
จะได้
เนี่ย
โอ้ถ้าอย่างนี้ง่ายเลยครับนี่อย่างนี้ง่ายเลย ใส่ความครับผม ง่ายครับผมง่ายง่ายเรื่องง่ายหูครับหูหูเนี่ย เดี๋ยวจีดเฉยครับผมบ่ดื้อครับบ่ดื้อ วันนี้ขีดง่ายครับผมวันนี้ โอ้หูงามครับผมหูเงา ครับผมง่ายๆครับง่ายๆครับผมโอ้
เดี๋ยวเป็นผ้าพยาธิเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมามันปลอบดูเนาะ
โอ้แม่มันนะครับไม่พามันยื้อเดี๋ยวจมเต้ผมไปอ่ะ
โอ้จะโตงามครับพี่น้อง ว่างัวทางอีสานงามมาทางเหนือคักคือกันครับเนี่ยบ่แพ้กันเลยเดี๋ยวซุมื้อนี่ ไอ้เลือดมันเดือดครับปึ๊บเต็มๆครับง่ายๆครับผม ฉีดวัคซีนเนี่ย นี่แหละป้องกัน เอา ซื้อก่อนเด้อซื้อก่อนเด้อ นะ โอ้งามตัวครับ
ตัวนั้นใคร ยาใครสีต่างขยะ
โอ้
อันนี้เป็นแม่เนี่ย
ตัวงามผม
เป็นแม่ทั้งลูกหอม แล้วนั่นมันขึ้นเลยนะ ลูกมันกินนมอยู่เหรอ
ฮะกินอยู่นะ
มีไฟกันยุ่งพร้อมครับ
เป็นมันเสาร์ที่เอาไว้เนาะ
ไฟกันยุ่ง
เออ
อายุแล้วเนาะเอาตัวนี้วัคซีนตัวนี้ผมมัน ผสมแล้ว
อุ้ย
ง่ายๆครับผม
เขาไปฉีดบำรุงมันน่ะ
ฉีดบำรุง
นี่บ่
ผมได้มาสวนผมเห็นวัคซีนก่อนวัคซีนมันต้องทำเวลา
โอเค
นั่นเนาะตัวได้ครับ
คุณน้อยนะคือ
มีห้าอะไรเนี่ยคุณน้อยสี่แล้ว
ฉีดแล้วครับสองตัวนี้ฉีดแล้ว โอ้
แม่
งามเลยครับ
แม่ที่กั้นใจนะแม่ตัวผู้
สีสวยครับผม
แม่ตัวไหนตัวนี้เป็นไง
แม่น่าแบบเป็นเขาว่องนะ
นี่
แม่
เดี๋ยวเอาไปวันเสาร์ดีกว่า
แค่ตัวละ
วันเสาร์ดีกว่า
มัน14 กรกฎานะไอ้ตัวนั้นมันก็14วันเดียวนะเออ
นี่เขา3 เดือน
อันแต่เดี๋ยวเนาะ แต่มันฟูนะมันวันเดียวอ่ะ
ใช่วันเดียวนะ
ตัวนี้งามครับผมตัวนี้งาม
อันนี้ซีห้าตัวนี่ก่อน
งามครับผม ผมไปอีกคอกหนึ่งนะครับ ทางเขาจะลำบากอีกหน่อยครับผม <laughs> ทางเขาจะตะลักตุเล่อีกหน่อยฝนหนาฝนครับช่วงนี้ก็ ธรรมดา นะครับผม โอ้คัก
หมดแล้วล่ะ หมดแล้ว
โอ้มีแต่งามๆเลยครับคอกนี้ คอกนี้มันจะเจ๋วเลยครับผมครับ มันจะใหญ่ๆเลย ธรรมดาครับผม สีกับงามตัวสีสวยๆอย่างนี้ครับผม สีขาว โอ้คักครับผมตะบุญคัก <laughs> แม่ใหญ่เจอเถิดครับผม ใช้เลือดดีครับผม
หมดแล้วนะหมอ
ฮะ
ฉีดหมดแล้วกัน
ฉีดหมดแต่ว่ามัน โรคนี่มันเข้าแล้วมัน ลำบาก รุ่นนี้มันเข้าเข้าตา เข้าของตัวพวกนี้ก็ตายรุ่นนี้แหละ
เดี๋ยวเอา
นี่ก็ป้องกันไว้ก่อนครับช่วงนี้หน้าฝน
ใช่ละ
พวกยุ่งพวกหยังมันหลาย ยุ่งเหี่ยนหลาย เป็นหยังมาบ่คุ้มครับผม <laughs> จอดครับ อ๋อ หัวงามเลยครับเนี่ย นี่จะเป็นตัวผู้เนาะ โอ้แม่ไง
ไม่ครับตัวนี้ตัวผู้
มันเป็นตัวเมียนี่คักเลยแหละสีนี่ผมว่าเนี่ย แต่เป็นตัวผู้ก็บ่ธรรมดา
ถ้าได้ตัวน้อยสองตัวแล้วนั่นมีปัญหาแล้วนะ มันมัดหมดละ
เออ งามครับโอ้อันนี้พันธุ์ใดครับนี่
แม่มันเป็นนั่นเล่
แม่นนี่ผสมบามัน
แล้วก็อันมั่นประมันพอมันมามั่นครับครับ
โอ้เนื้อหนังหมึกหนาครับผม
อืม
งามครับตัวนี้เป็นพอพันธุ์ได้เลยครับอีกหน่อยนี่ เป็นพอพันธุ์ได้เลยนี่ งามครับสีนี่ หูพร้อม
อ่ะ
โอ้
มันตัวตอนดังหัวเขาจะได้ไม่หัวแต่คน
โอ้
เด้นะ
โอ้
ตอนดังเอาหูปิดตาแค่นั้นหู
แม่ มันโครงสร้างงามครับลูกออกมาเนี่ยโอ้เนื้อหนังไม่ต้องเป็นห่วงเลยตัวนี้ เห็ดพอพันธุ์นี่สบายเลยครับนี่ง่ายกันมากไม่ต้องห่วงเลย งามครับงามงาม
เอามา
โอ้ ฉีดวัคซีนซื้อใจเย็นใจเย็น
คนที่นอนได้ เนี่ย
แม่นั่นก็สวยแม่นั่นก็ใหญ่ครับโอ้โครงสร้างนี่ใหญ่เลยพวกนี้ มันก็โตใหญ่ครับพี่น้อง เออ
เอาหูปิดตาแล้วเอาหูปิดตาแล้วเอาหูมัน เอาหูแล้วเอาหู
อยู่ดีสบายอยู่ดีสบาย ปราศจากโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ท่าน ฝนนาฝนไปนี่ก็สุดยอดแล้วครับมันว่าอะไร แข็งแรงครับ เติมวัคซีนอย่างน้อย โอ้มันจะโครงสร้างยังไงครับอยู่นี่
เน้นแม่พันธุ์โครงสร้างเลย
แม่พันธุ์มันจะโครงสร้างยังไงครับของอยู่ เรื่องงามๆเลยครับ
แค่นี้
คิดอะไรมาจาก
นี่นะครับ
อ้าวเฮ็ด
อันนี้ยังไงครับแม่นี่สุดยอดเลยครับแม่นี่
ยังสาวอยู่นะเนี่ย
แม่สาวอยู่นะครับ
ครับ
ได้ลูกเยอะหุ่นแล้วครับตัวนี้
ยัง
ยังนั้นได้ลูกด้วยครับเครื่องรวด ประมาณขวบกว่าเลยเนาะ
พูดละสองพูดละ
2 ขวบประมาณ2กับเกือบ2ครับเกือบ2 ขวบ ท่านได้ลูกด้วยครับนี่ เป็นแม่สาวอยู่นี่ ผสมอยู่นะครับท่านได้ผสม
สมแล้ว
อ๋อผสมแล้ว
หมอนี่แหละ
หมอแดงจัดการเลยครับผมเตรียมไปแล้วครับผม โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับโอ้โหเอาขึ้น เอาขึ้นเลยครับเมื่อกี้ ใส่มันเราเนี่ยเอาขึ้นเลยครับโอ้
เขาเนี่ย
โอ้สวยๆครับแม่นี่ผู้ใดเห็นกัน เรื่องหมักเลยครับบุญอ่ะใหญ่ครับอีหลีเด้หัวแม่นี่มันธรรมดาอีหลี ครับผมมาถึงอีก เราหนึ่งเลยครับผม คักเลยเรานี่ ถึงเรา หัวมีแต่โตงามครับผม
นี่ไหนนี่นะ นอนนี่ก็อะไร
เอาอะไรนอนนี่เหรอหมอแดง
ฮะ โอ้
โตงามครับลงแล้ว ลง
เอางูมาเข้าแก่น้ำเดือนนี่งอน้อยมีกี่ตัว
งอหน่อยหกห้าหกสอง
ของที่เราไม่เหรอ
ที่มาว่าขายมาแล้ว
5-6 ตัว
ถามว่าเลย
เออ เล่นตัวแรกมาขอก่อนมาต่อไปขาย แต่พักเขาเล่นเอาก่อนจะ
ครับครับผม ฝนจะทุลักทุเลอีกหน่อยครับผม รถขี้ตม
ยิ้มขอเหตุ
นะครับผมขี้ตมฝนตกนะครับผมช่วงนี้
สวยมันก็สองมันก็ ไปขาย
ที่จะทุลักทุเลอีกหน่อย นี่คุณขอกนี่ครับผมที่เด็ดเลย
น่าว่าจะได้ก็หมดเลย สองอ่ะ
ได้กันได้ อันนี้มาเสียบมัดมาคุยก่อน
โอ้ความนี่ครับผม มันจะบอกงามๆเลย
เชือกมัด
ฟาร์มเป็นฟาร์มเลยครับผม
ไอ้ แล้วมันเอาไปส่งหมดแดง
มันติด
ไอ้มันเหือละ เขาบอกว่ามันติด
คักเลยครับ
มาหื่นซ้ำแล้ว แล้วก็เปิดเอาไปมันไปติดอยู่ที่เปิดบนนะ
มีพอพันธุ์พร้อมครับ พอพันธุ์หนุ่มพอพันธุ์ใหญ่ครับ
มันเลยเสียเวลาไปอ่ะที่71กันนะ
งามๆครับ
แสนเอส
โอ้ย71อ่ะ71อ่ะ
71,000โอ้พวกนี้ ยอดเลยครับเห็นเรา
เอาเชือกมัด
ได้ยังไงเลย
ต้องเอาเชือกผูกขาข้างหลังไอ้มันไม้หนีเสา
โอ้อันตรายครับเข้าไปนี่ฝูงสี่ กลัวโดนควิดครับผม งามเลย แต่มันคือบ่มียุงวะเนาะ
คิด ยากันยุง
อ๋อ เออมียากันยุงนี่วะว่าอยู่ อ้อมเลยครับจุดยากันยุงครับผม นิ่งครับ แต่มียากันยุงง่วนจะนิ่ง โอ้ฟาร์มนี่เป็นธรรมดาเลยว่ะ นี่ครับ ตัวปูมครับ เห็นมันไม่นะเนี่ยมันจมอยู่ในขี้ดินนี่ครับนี่ นี่โตงามครับ ขีดหมดเลยบ่
บอกอันนี้ตรวจท้องใช่ไหม
คุณหมอ อ๋อตัวท้อง
ตรวจวัดท้องปะ
อืม อ๋อตัวนี้ตัวท้องครับผม
ที่เขาลงเลิกมาอ่ะ
อันนี้มีตัวท้องครับผมมีตัวท้องครับ
ถามว่าแรกรถเก่า ลุงวันนั่นน่ะ
ช็อตเด็ดอีกช็อตครับผมตัวท้องโอ้หัวพันไงครับ
รถไฟแน่นะ ไม่ได้
ไปเห็นไหม
ไอ้หัวห้องตอน
ไปยังครับครับผม
โอ้โหแรกรถ จนมาถามว่าแรกรถเนี่ย เพราะว่า
โอ้หัวพันเกิดเทินเลยครับ
ถามเอง ว่าแรกรถนี่
หัวพัน
กำลังงงมันกล้าตอนไหน
โมห้าที่เขา
โอ้พี่น้อง นั่นครับผม ดูเอาครับ เป็นตัวสวยครับผม ไทยฝากพี่ของน้องเบิ่งครับผม สำหรับคนมักเลยครับงัวนี่ได้เบิ่งกันถือว่าสุดยอดแล้วครับ โอ้อ๋อตัวท้อง ตัวท้องครับผม นี่คือขั้นตอนตรวจท้องครับผม โอ้แม่บอกไงเลยครับไงงามเลยแม่เลย ครับผมตรวจท้องครับแม่นี่แม่ใหญ่ครับผมใหญ่ครับแม่นี่ ตัวสุดยอดครับ
เอาไปว่า
เอาแม่มาเข้าไปเลย ไม่แน่มุกเข้าไป
แม่ใหญ่ครับผมแม่นี่ สวยครับครับสวยงามครับแม่นี่ครับ
เฮ้ยเนาะ ใช่ไหม
นี่ขั้นตอนตรวจท้องของหมอนะครับหมอแดงครับผม กำลังตรวจท้องครับ
มาเลย
เอาหมกแม่มันจนไปก็ได้
โอ้ใหญ่ครับแม่นี่ เต็มซ่องหยะเลยครับ <laughs> แม่นี่
เอาว่าเขาโล่งพอแล้วมันงานเลยก็
โอ้สู งหนาบ่ต่ำก็106 107เลยครับผมว่าแม่นี่ สีงามครับผม
ตอนมานี่คนว่ากี่เดือนประมาณ
อ๋อนี่ตรวจซองครับผม บ่ทองก็คือส่งขึ้นครับผม เราจะมาเปลี่ยนให้ครับ ที่ตรวจทองครับผม
โอ้โล่งแบบเสียดายอย่างไรว่าโมแดงอย่างนั้น
ของงัวพันธุ์มันจะ นั่นหน่อยจังหน่อยครับ
พยายามกำหางผม
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ได้ครับ ชีวิต
ครับผมชีวิตหมอครับผม
คำมืด
ชีวิตหมอกันทั้งสี่แหละครับ ค่า เด็กยังไงก็ถุงมาบ้างเบื้องครับผมโอ้ โอ้ตะไลครับผม ขาข้าครับผม หยิบหมวกเลยครับตอนนี้ ซื้อๆเอ้ย
มัดไหมมัดไหม
นอน ยาวกันครับ ตรวจท้องซื้อไหม
เอา
โอ้ แห้งหลายครับ แต่ผมมี
อันนั้นเป๊ะเลยเป๊ะเลยมันถึง
อันตรายครับ แต่ผมมีซ่องนี่ ตัวโง่ใหญ่แห้งหลายครับเรียบผม ซ่องเกือบแตกครับเมื่อกี้ <laughs> ผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อน หมดไหมครับผม ล็อกกันถีบครับผม ตอนตรวจท้องครับผม
ขึ้นบนเลย ล่ำขึ้นบนเลย
ตรวจท้อง
ไอ้ยังคิดแสนวะสองสาม
เบิ่งตัวอ่อนในท้องครับผม
มันก็บอกว่ากี่เดือนไป
ต้องรุ่นครับต้องรุ่น ทองนี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมผมว่าตัวนี้ผมเบิ่งแล้ว มีมูลค่าหลายเลยตัวนี้ ใหญ่สีก็งาม โครงสร้างบักใหญ่ครับผม สร้างใหญ่แห้งตัวนี้ ซ่องว่าใหญ่แล้วเต็มซ่องอันเนี้ย <laughs> รุ่นครับรุ่นครับตอนนี้รุ่นนะ อยากให้มันทองนี่นะครับไม่ยังดอก <laughs> ยังไม่ได้เสียเวลาครับผมการเลี้ยงงัวกัน ในลูกเลยยังมากอะมันเป็นคือ
มาน่ะ
4 เดือนขึ้น
4 เดือนขึ้นครับผมโอ้ถือว่าเป็นข้าวดีครับผม ตั้งท้องครับผม
ควรหมอไป
เจ้าของงัวนี่ยิ้มเปื่อยครับผมเพราะว่า4 เดือนขึ้นนี่ โล่งแล้วครับโล่งแล้ว
ใจดีก็ดีนะ
คือตรวจคือพ่อท้องนี่คือ
ไอ้ตัวนั่นน่ะ71อ่ะเพิ่นเอาไป
เดี๋ยวไอ้ยันฟังตีคุณ
อุลตราซาวด์บันไดไปเหรอ
อ๋อ
หัวแดงอะว่าใหญ่เลยตัวนี้นะ
เอาอุลตราซาวด์
เดี๋ยว
อ๋อเขาเอาไปก่อนนะครับไม่ได้มาตรวจท้องอ่ะ
เอาซื้อมากูครับตัวเนี้ย แล้วมันเพิ่นว่ามันมาแล้วมันมาเหินก็โงเฮาอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเฮาไม่แน่ใจว่ามันเหินสองเตอเฮาก็ไม่แน่ใจว่าเอา มา แน่ใจว่ามันจะมาแต่
อ๋อ
ก็บอกเจ้าของเพิ่นห้าประกันยา
เออ
ถ้ามันมานไปมาคืนเนี่ยก็
อ๋อ
เป็นหื้อ
พอเปลี่ยนไป
เขาเปลี่ยนไปเปิดไปอุลตราซาวด์
อุลตราซาวด์เขาบอกว่าใหญ่ มีด้วย โอ้เจ้าของ ง่อยยิ้มเปื่อยเลยครับ <laughs> คลิปนี้เจ้าของยิ้มเปื่อยครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ โอ้ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย เป็นลูกชายลูกสาวกับคอย รุ่นเอาครับผม
ครับ
ขอให้เป็นตัวนี่มันก็สุดยอดแล้วครับผม ว่ามีตัวก็ถือว่าแล้ว เสร็จงานแล้วเนาะครับหมอแดงมือนี่
วันนี้ปอตีก่อน
วันนี้พ่อแค่นี้กันครับคำนะครับผม ครับผมจะได้กระฝากด้วยครับผมช่องอิสานเมืองเหนือครับผมมีสาระดีๆเดี๋ยวกะทีมาลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้เก้าเข้าว่าสวัสดีครับผม